ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการไอฟิวนะครับ วันนี้ก็ สร้างบ้านโง่ๆหลังหนึ่งนะครับ ก็หลังจากที่ได้ไปสร้างสกินตัวเองมานะครับ ใช้เวลานานพอสมควรประมาณสัก 2-3 วันนะครับ กว่าจะสร้างเสร็จนะครับ แล้วก็มีตัวการ์ตูนอนิเมะของตัวเองด้วยนะครับ ก็จะมาสอนสร้างกันเลยนะครับ สอนสร้างบ้านนะครับ <coughs> มีคนบอกว่า ครับ ผมก็สร้างบ้านได้ครับ แค่บ้านโง่ๆหลังนึง เออ นั่นแหละครับ ผมอยากสอนสร้างนะครับ ก็จากที่ไม่ได้อัดคลิปหลายวันเลย <coughs> ก็จะมาสอนสร้างบ้านนะครับ ของที่ผมต้องเตรียมก็มีไม้โอ๊กนะครับ นั่นคือ ต่อไปก็กระจกนั่น เอ้ย ไม่ใช่ดิ ประตูกับ แล้วก็กระจก กระจกแล้วก็อะไรอีกวะ ไม้แปรรูปอันนี้นะครับ แล้วก็ขั้นบันไดอีกอันนะครับ เฮ้ย ขาดอีกอย่างนะครับ ก็คืนนี้นะครับ ของตกแต่งไว้ทีหลังนะครับ เฮ้ย แล้วก็ไฟดีครับ ขาดไม่ได้เลยนะครับ ไฟครับ ก็ผมก็จะทำแบบนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ แบบนี้นะครับ แบบนี้นะ หนึ่ง นะครับ คิดสดๆเลยนะครับในตอนนี้ เท่าที่ผมจะบ้า นะครับ ก็แบบนี้นะครับ ก็ทุบไป หนึ่ง สอง สาม สี่บล็อกนะครับ วางไว้เลยครับ แล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่บล็อกแบบนี้นะครับ ก็ใช้ได้พอสมควรเลย นี้ออกไปนะครับ อีกหน่อย ก็ไม่ได้สบายนะครับช่วงนี้ หนึ่ง สอง เฮ้ย สาม ติดสิวะ สาม สี่ โทรศัพท์ก็ไม่ดีนะครับ เล่นแล้วมันกระตุกกระตุกนะครับ อัดคลิปไปด้วยยิ่งหนักไปใหญ่เลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ คือว่าบางวันผมก็จะเปิดเซิร์ฟเล่นเองนะครับ กับอะไรนะ รายการ N Channel นะครับ ก็คือเพื่อนผมเองนะครับ หนึ่ง สอง สาม เฮ้ย สาม สี่ เอ้ย ไม่ใช่แล้วเว้ย เอา เป็นห่าแล้ววะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แบบนี้นะครับ พี่ว่าจะแม่งบ้านแคบจังนะครับ <coughs> หนึ่ง ก็ต่อไม่ได้ สอง สาม สี่ บ้านนี้ไม่ได้ปิ๊งไอเดียใครมานะครับ คิดเองนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ แบบนี้นะครับ ก็วางไปเลยนะครับ ในตอนนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ วางเหมือนด้านหน้าเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ แบบนี้เลยนะครับ ก็วางไปเลยนะครับ แล้วกูจะทุบทำไมแวะ ก็ระเบื่อจริงๆ ผมนี่เป็นคนทำอะไรแบบละเอียดนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ แบบนี้นะครับ หนึ่ง เฮ้ย ติดสิวะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ใครที่แบบว่าอยากเล่นกับผมนะครับ ผมก็จะเปิดเซิร์ฟ ผมก็จะให้ดีขึ้นไป แล้วก็ไอโปรแกรมอะไรนะที่ใช้เล่นในกันใน Play Store ล่ะครับ ผมจะเล่นเฉพาะทุกวันแหละครับ บางวันก็ไม่เล่นนะครับ แต่วันเสาร์อาทิตย์เริ่มเล่นตั้งแต่ 8-9 โมงนะครับ เท่าที่ผมบอกนะครับ ก็อย่าเข้ากันเยอะนะครับ เดี๋ยวเซิร์ฟแม่งกระตุกครับ ถุยครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ โห บ้านเรานี่สั่นมากเลยนะครับ ออกไปสิฟะ ก็บางทีก็อารมณ์ร้อนนะครับ เล่นๆครับ แค่โม้เล่นนะครับ ก็วางแบบนี้ไปเลยนะครับ ก็ช่วงนี้ผมไม่ได้อัดคลิปนะครับ ไอโปรแกรมตัวเนี้ย เนี่ย มันใช้อัดไม่ได้นะครับ ผมก็ไปลองดูสาเหตุมา เนี่ยผมก็ไปดูมา อ๋อ มันเอาให้อัปเดตนะครับ ผมก็อัปเดตมาแล้วนะครับ สาเหตุมันนั่นเอง นะครับ แบบนี้นะครับ ก็ได้ขึ้นมาแล้ว โครงบ้านหน้าโง่ๆเลยครับ ตรงนี้เราก็จะไม้ปิดนะครับ วางประตูไปเลย ต่อไปก็จะทำพื้นบ้านนะครับ ทำพื้นบ้านก่อนนะครับ ใจเย็นๆครับ ค่อยๆทำทีละอย่างนะครับ นะครับ ก็กระตุกก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ sorry กันทีนะครับ นะครับ เริ่มจะมืดแล้วนะครับ ฉะนั้นผมก็ต้องเตรียมที่นอนเตรียมสลิปเลยนะครับ ปัดถุย สลิปบ้านแปะมือ เออช่างแม่งครับ เอ้ยยังนอนไม่ได้ แค่คลิปแรกไปก่อนนะครับ ใครอยากให้ผมสอนสร้างอะไรก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนะครับ ผมก็จะสร้างให้ดูนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนสร้างบ้านหน้าโง่ๆนะครับ เอ้ยเดี๋ยววันหลังว่างๆจะสร้างเรือให้ดูนะครับ โอ้ย นอนยังไม่ได้อีก นะครับ รู้สึกว่าเสียงมันจะนี่ไปนะครับ ต้องเบาเสียงลงหน่อย เสียงเพลงมานะครับ ไหนก็มืดแล้วนะครับ ก็นอนนะครับ ไม่นอน นอนไม่ได้ กูไม่นอนเลยนะครับ กูไม่นอนเลยนะครับ ขอบอก ก็ตื่นขึ้นมาอีกทีนะครับ ก็วันเช้าตรู่ถุย ก็มาทำงานเลยนะ กูจะบ่นอะไรกูวะเนี่ย สร้างต่อนะครับ พื้นก็ใช้เวลานานนะครับ ผมก็จะตัดคลิปนะครับ อะไรครับ ผมก็ตัดคลิปมาต่อนะครับ <coughs> ก็เหลือสองบล็อกแล้วนะครับ ก็วางเสร็จไปแล้วนะครับ พื้นแบบนี้เลยนะครับ แค่ตัดต่อนะครับ แค่นี้นะครับ บ้านของเรานะครับ ก็วางแบบนี้นะครับ ทำเป็นช่องใส่กระจกนั่นเอง วางไปเลยครับ จะทำแบบว่าบ้านทุเรศนะครับ ทุเรศนี่ทีเดียวเชียวเลยนะครับ ผมแทบจะปิดคลิปและเลิกเล่น Minecraft ตลอดไป ถุย พูดเล่นครับ พูดเล่น ทำเล่นมุกนะครับ ก็วางไปเลยนะครับ ทำช่องตามผมเลยนะครับ ใครอยากทำตามก็เอาไปทำตามดูได้นะครับ ไม่ได้ว่ากัน บ้านนี้ผมก็ไม่ได้เอามาจากใครเหมือนเดิมนะครับ ก็ผมไม่เอามาจากใครหรอก วางเป็นกรอบแบบนี้เลยนะฮะ หลังคาก็ไม่ยากนะครับ ถ้าหลังคาบ้าน นะครับ ขี้เหร่ก็ว่ากันได้นะครับ ไม่ต้องด่าผมกันนะครับ เกรงใจกับ ไม่ใช่แล้ว ถ้าขี้เหร่ก็ขออภัยกันด้วยนะครับ ผมไม่มีศิลปะการด้านสร้างบ้านนะครับ อยากสร้างบ้านไปก็สร้างไปนะครับ วันไหนมีอารมณ์สร้างก็สร้างสวยๆครับ สร้างเล่นๆ นะครับ แบบนี้นะครับ ก็ดูใช้ได้กันเลยทีเดียวนะครับ บ้านผม พูดเยอะแล้วเจ็บคอว่ะ ต้องหาอะไรกินก่อนนะครับ แป๊บ เดี๋ยวขอตัดคลิป ก็เมื่อกี้แคะขนมนะครับ ถึงแล้วครับ อร่อยชิบหายครับ ไอ้ขนมเลออกมาเนี่ยสุดยอด นะครับ ก็วางกระจกแบบนี้ไปเลย สวยชิบหงเลยนะครับ ไม่ใช่แล้ว ใครอยากได้บ้านหลังนี้ก็จะแจกให้นะครับ แจกแล้วก็รับกัน ถุย นะครับ ว่างๆก็จะเริ่มต้นเอาชีวิตรอดใหม่กับคุณเอ็มนะครับ เพื่อนผมที่เรียนอยู่โรงเรียนเดียวกันนะครับ ชื่อช่องเขาก็ชื่อ M ตัว M ใหญ่จุดนะครับ แล้วก็เว้นวรรค แล้วก็ Channel นะครับ ก็ไปหาดูกันได้นะครับ ไอ้ที่มันเป็นแบบว่ารูปไฟขึ้นมาเลยครับ นั่นแหละครับช่องเขา แต่เขาไม่ได้อัด Minecraft เลย กินมั่งสักหน่อย บุม หลังคาบ้านกูนี่สุดยอด เขาบอก ก็จะตัดคลิปนะครับ ตอนทำ พอทำหลังคาเสร็จนั่งโง่เสร็จแล้วมาครับ ก็เอาขั้นบันไดมาครับ แบบนี้ครับ ก็จะไม่ทำการตกแต่งบ้านให้ดูนะครับ จะไม่ทำการตกแต่งบ้านให้ดูนะครับ เพราะว่าคลิปจบแล้วนะครับ เพราะว่าเวลาอัด ผมก็จะตัดคลิปไปเหมือนเดิมนะครับ กว่าจะเสร็จก็ใกล้จะมืดแล้วนะครับ ก็เสร็จเพียงเท่านี้นะครับ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ กินแป๊บ